มาแล้วครับ รถทดลองขับครับ HiluxChamp นะครับคันนี้นะครับเป็นสี silver นะครับ ตกแต่งสวยงามครับ smart and cool นะฮะเราเดินดูรอบคันนะครับนี่ฮะ นี่ครับมีการกระแทกด้านข้างด้วยครับ อยากเชิญนะครับ ท่านใดอยากทดลองขับ อยากดูสมรรถนะนะครับของรถคันนี้นะครับนะฮะเดินดูรอบๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ หลังจากที่เราตกแต่งมานะครับ ให้คุณลูกค้าได้มาทดลองขับกันนะครับนี่ฮะ liner ก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะฮะดูครับความสวยงามของรถคันนี้นะฮะ เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสนใจมากนะครับ อยากเชิญทุกท่านนะครับ มาทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับ นี่ฮะเปิดดูเลยครับด้านในนี่ครับ ข้างในตกแต่งด้วยสีส้มนะครับ มันไล่ดูนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะฮะนี่ครับ มาแล้วนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากได้รถคันนี้ตกแต่งแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ